สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะอันนี้จากเอื้องสตอรี่แล้วก็ไทยสุรินทร์สัญจรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์นะคะ
อ๋อค่ะ จ้ะ
อาจะขอสัมภาษณ์มื้อนี้ค่ะ เป็นจังไดค่ะ มาจากจะคนคะ
อ๋อ มา มา 4 คนค่ะ
มาสี่คน
จองตั๋วไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
อ๋อ มาจากไหนคะมาจาก
มาจากบ้านผือค่ะ
บ้านผืออ๋อค่ะ
บ้านผือ
อันนี้ก็คือสิขอสัมภาษณ์ว่าเป็นจังไดค่ะ คือได้คิดมาเบิ่งหนังเรื่องนี้
อ๋อ เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วค่ะ
อื
แล้วก็ติดตามไปทุกที่
ม อ๋อค่ะเนาะ
พอมีหนังก็เลยต้องมาดูค่ะ
อ๋อมีความรู้สึกจั่งใดค่ะกับหนังเรื่องนี้
ก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ เอ่อ ทำ ทำเกี่ยวกับความเชื่อของหมอลำเนาะ ซึ่งเราก็เป็นคนอีสาน
อืม
แล้วก็มีวัฒนธรรม มีความเชื่ออยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอเป็น อ่า มีนักแสดงหลายคน แสดงเก่งมาก แล้วก็มีดูรีวิวดูอะไรด้วย ตั้งแต่ที่ยังไม่เข้าฉาย ตั้งแต่ที่ยังถ่ายทำอยู่
อื
ก็ดูในยูทูบ
ม
ยู ติดตามยูทูบเบอร์ของบอสโจ ของ
ค่ะค่ะค่ะ
เยอะแยะมากมายค่ะ
ค่ะอืม
ก็คือนอนไม่หลับเลยค่ะ ก็เลย
อุ๊ยตื่นเต้นบ่คะ
ตื่นเต้นค่ะ ก็เลยจะได้ดูแล้ว
อ๋อมื้อนี้ก็จะเจอน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ พอดีวันวันช่วงวันธรรมดาติดงานน่ะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้มีโอกาส แล้วทีนี้อุ๋งอิ๋งก็มาที่อุดรด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วคิดแบบใดคะที่ว่าบอสโจกับเอ่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือว่าทีมงานนักแสดงหมอลำเพิ่นเฮ็ดหนังเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีดีอะค่ะ เฮ็ดให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักเรื่องไอ้การ เอ่อ เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของหมอลำเราเนาะจ้ะ
อืมค่ะแล้วคิดว่าหนังมันจะออกมาเป็นแนวใดคะตามที่เบิ่งรีวิว
ก็คงจะเป็นหนังที่มีความสนุก แล้วก็น่ากลัว แล้วก็มี อ่า สอนในเรื่องศีลธรรมด้วย อย่างงี้ค่ะ
อืมค่ะค่ะอ๋อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณนะคะที่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บอสโจกับอีหลาอุ๋งอิ๋งกับทีมงานนักแสดงหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนักแสดง บอสโจ และน้องอุ๋งอิ๋ง และทุก ๆ คนที่เป็น มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังคายอ้อเนาะ ที่เฮ็ดให้
ค่ะ
อ่า อีสานบ้านเราได้มีวัฒนธรรมดีดีนะคะสืบทอดกันมาให้คนได้รู้ว่า
อืม
ไอ้ วงการหมอลำเราก็มีสิ่งแบบนี้อยู่เนาะค่ะ สิ่งลี้ลับ
ค่ะฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่นะคะว่าเป็นให้เป็นตามาเบิ่งบ่หนังเรื่องนี้
ค่ะ น้อง ๆ รุ่นใหม่นะคะ ก็อยากให้มาชมนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรม เป็นจารีตประเพณีของอีสานแขนงหนึ่งเนาะ เป็นศาสตร์แห่งการแสดงศิลปะหมอลำ
อืม
อะไรอย่างงี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็มาดูเนาะค่ะ
ค่ะซึ่งหลายๆคนก็ยังบ่รู้จักเนาะค่ะเนาะอา
จ้ะ ๆ แม่นค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนี่ก็ส่วนมากสิเป็นมากดตั๋วคายอ้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะอืม สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะปอมแปมคนสวยคุณน่ะ FC ขอถ่ายรูปแล้วมาฮอด
เออเอามันดีบ่บ่ได้
เอา <laughs> หมุนจักรอบ หมุนจักรอบดี
ถ่ายรูปก่อนครับเนี่ยสวยมากครับนางเอก
อืม
นางเอกคนหนึ่งครับที่อยู่
หัน
การอนาคตนะครับที่พระเอกที่นั่งอยู่ขอบเตียงนะครับ นั่งดีดกีตาร์อยู่ในหนังนะครับ แล้วก็เจออะไรตื่นเต้น
spoil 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 เยอะ spoil เยอะคนไม่รู้
โอ้โหครับผมเป็นไงครับกระแสตอบรับ FC
มีคนอ่ะมีคนแซวว่าเป็นหยังคือบอกบอกเดียวเนี่ยเห็นผีก็ได้พะนะ
จากจะ
น้องตัน
ครับ
สัมภาษณ์แน่
ครับผมยินดีครับ
เป็นยังไงบ้าง โอ้ย คือเสียงดังแต่ลูกไปทางใดเฮา
ได้ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
อ่า เป็นจังใดความรู้สึกในการได้ละได้แสดงหนังครั้งแรก
มันตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจบักคักครับ
อืม
ถึงว่าเป็นแค่บทนักแสดงสมทบ แต่ว่าอย่างน้อยก็ถือว่าเอ่อผู้บริหารเพิ่นได้เห็นความสำคัญของเราแล้วก็ให้เกียรติเราบ่ครับ มันก็ตื่นเต้นเนาะเพราะมันเป็นครั้งแรกในชีวิต
อืม
แล้วก็เมื่อวานได้ได้ดูแลพี่ตูมตามแล้วก็ขับรถพาพี่ตูมตามไปส่งสนามบินดีใจ
อย่าบอกว่าเป็นไอดอล
ไอ้ดอก คุยกันแล้วก็ให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจ เพราะว่าพี่ตูมตามเป็นคนอีสานเนาะก็เว้ากันภาษาลาวเนี่ยเว้ากันเว้ากันโดนบ่คัก
อืม
แม่นครับแล้วก็ให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจพี่น้องไปเบิ่งในคลิปได้
อ
ครับตอนแรืกนึกว่าน้องตันไม่ได้เข้าฉากเพราะว่าเพราะว่าตอนที่โฆษณาจะไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
ม
ครับ
ผมพอไปเห็นในหนังอ้าวน้องตันด้วยน้อง
อืมแต่ว่า
เห็นออกออกหลายฉากอยู่ออกหลายฉากหลายอย่างอยู่ครับ
แต่ว่าถือว่าแสดงได้เป็นธรรมชาติดีเดะรู้สึกว่าเอ่อเราแสดงได้เป็นธรรมชาติเนาะบ่แข็งบ่หยังจั่งซี้นะเบิ่งแล้วก็อยากหัวเดะมีอยู่ตอนหนึ่งเด้อพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ ครับแม่น
ว่าสิอยากหัวตอนใด
ไปเบิ่งไปเบิ่งครับไปเบิ่ง แล้วเวลาเราเราไปเบิ่งรอบนั้นก็มีมีคนหัวเรามันก็รู้สึกภูมิใจ เพราะว่าเรานั่งอยู่ท่ามกลางคนดู แล้วเราเห็นตัวเองแล้วเวลาออกฉากที่เราออกแล้วคนดูชอบ
อืม
มันมันประทับใจครับประทับใจบอกบ่ถูก
อื มค่ะ
แม่นครับ
นี่แหละเออ
ดีใจมาก
คือว่าเก่งเทิงอันเขาเอิ้นอิหยังอะ
ใช่ครับ
เป่าแคน
ไม่ได้ครับอ่าพักตอนอาจจะขึ้นมาเป็นพระเอกก็ได้นะ
เออ
อืม
เข้าตากรรมการแล้ว
พี่น้องต้องฝากภาคแรกก่อนพี่น้องครับก่อน
ครับผม
อ่า
ที่
อ่ะ
พี่น้องต้อง
มี
ซอยกันซอยกันเออ
มีแนวโน้มว่าจะภาคสองตามมาแน่เพราะว่าจากกระแสที่เรียกร้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่น้องไปดูบรรยากาศ
จ้าโอเค โอเค โอเค โอเคค่ะโอเค
เดี๋ยวไปดู
บอง
คายอ้อเป็นแผลสังเกตได้
ก่อนมาหาหมอ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ คุณแม่ มาเบิ่งหนังเรื่องใดจ้า
เอาเรื่องนี้ละ
เรื่องนี้ล่ะคุณแม่ขอสัมภาษณ์เนี่ยค่ะ นิดนึง คุณแม่มีความรู้สึกจั่งใดคะกับหนังเรื่องนี้
อ้าวก็อยากเบิ่งจ้า
อ่าคุณแม่เอ่อรู้จักหนังเรื่องนี้จาก
ฮะ
จากอันใดคะคนคน
จากไอ้จากหมอลำอะ
อ๋อปกติติดตามหมอลำอยู่แล้วแม่นบ่คะ
จ้าติดตามเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อ มื้อนี้คุณแม่เบิ่งรอบใดคะ
รอบ บ่ายสอง บ่ายสองโมง
อ่าคิด
บ่ายสอง
แม่ คุณแม่คิดว่าหนังเรื่องนี้สิเป็นจั่งใด
แม่
ฮะ
รุ่นอยู่หารุ่นอยู่ว่าจะเป็นจังได
อืม
ก็เลยมาอยากมาเบิ่งนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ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 ขอบคุณหลายๆโอ๊ย ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะคุณน้อง ขอบคุณที่ตามรับชมเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ